สบายดีพี่น้องพากันออกจากร้านอาหารแล้วก็ ไปเบิ่งอันกระเบื้องต่อเด้อจ้าเด้อ หนึ่งสองสามสี่ห้าคนหกครับหกครับพี่น้อง สบายดีพี่น้อง
บายดีจ้าพี่น้องเสียงแม่น้อยแหบเด้อ เป็นมือกล้องเลยเจ้าอ้น
เอา ต้องการอยู่ใกล้ๆโทรศัพท์แน่ผมมีเสียงอะนะพี่น้องจะได้ยิน
แม่นเนาะพี่น้อง
เอา เราไปเบิ่งห่านกันเลยจ้า มาฮอดห่านแล้วจ้าเด็กน้อยก็โอเคกันอย่างใหญ่ <laughs> โอ้ยเสียง
บ่มีเสียงจ้าพี่น้อง
ดูแลเอง
ห้านเขาไล่เลยบ่ เพื่อนบ่เลยจ้ะ เอานี่นะคนนี่เนาะ
แม่อยากซื้อกระโหลกแบบนี้
นี่ลายแจ๊ะ
สวยอ่ะ
600
ไปเลยไปเลย
เลย ไปที่นอนกับโนนี้
หัวจะสิฟาดไปนี่ 360ได้น้อง จะว่างามนะเลือกซอยแน่
หน้า60บ่นี่
อืม
ตัวนี้ละสีขาวเนาะ
โดย
สีครีมตัวนี้
บ้ามีอันเดียวกันบ่แม่นบ่
เออได้ไหม
นี่ขาวก่อน
อันเดียวกัน เนาะ
มักตัวใดน้อ
เลือกอัน ไล่ ไล่แน่เพราะว่าอยากหัวาสิใส่จักกล่องอะนะ
ได้
เลือกก่อน
แล้วแต่เจ้าก็ได้
เพราะว่าสร้างกับบ่อยู่
จ้ะ
50
บ่รุดบ่
ราคา ตามป้ายเลย
ตามป้ายเลยบ่มีการลดราคาจักหน่อยเลย
แม่นเพราะว่าอ่าน <coughs> ราคาส่งแล้ว
แอนนี่บ่นี่
แม่นพวกนี้แม่นหมด
อยู่
เอาก็สิเอาสี
แม่
ออกข้างหน้านี่บ่มักบ่
เดี๋ยวแม่อยากได้แบบนี้
หรือสิเอาสีขาว
สีขาวเลยเด่น สีขาวเด่นงาม
สีขาวเด่นงาม
จักแมทเงินจักแมทกะเล
เอาสีขาวก็โอเคเนาะนางเนาะ
แม่นสีขาวก็โอเคคือกัน
ในห้องอ่ะมีอยู่สองห้องห้องหนึ่ง3 4คูณ3เมตร
4คูณ3เนาะ
สองห้อง
คูณ2 24 10ของนอนนี่ได้อยู่16กอง
ห้องนอนมันยังคุณห้องนอนจ้ะ
3 เมตรคูณอันนั้น3 เมตรคูณเอ้ย4 เมตรคูณ 3
4 คูณ 13กับ12แก๊สแต่เด้ คูณ2กับ 24แก๊สขนาดใหญ่นะมันบ่ฮอด
ค่ะ ทางนอกน่ะ
เหลือแต่16 แก๊ส
6 4คูณ6
ห้องมันอยู่บ่
แม่น4 24หาร 16กล่อง
16กล่องต่อกัน
แม่น
แล้วก็
รวมมันพอดี32กล่อง
สร้างเป็ดไหลเอาหา
เขาเอาเผื่อตัดเด้
เอาเพื่อตัดไป33 กล่อง
เพื่อตัดเด้
เผื่อตัดเผื่อแตก
เพื่อตัดเอาบ่
เพื่อตัดเพื่อแตกเพราะอะไรเพื่อตัดเพื่อแตกอันนี้เอาไล่ตามมาตรฐาน ตกอยู่33กล่องนี่พอดีเป๊ะ นี่มันออก32เอา33
ทางหน้าประมาณ40ทางหน้าเนาะ
33
เอาหนา40บ่ทางขึ้น
มันคือหนา40เบิ่งก่อน
ทุกเอาหนา 60 เลย
เอาไล่มันก่อน
บ่ได้หนานะอันคืออันเฮือนทางหน้ามัน
มันหยาบๆเขาเอาพื้นยาเขา
เอานี่เอายาวๆโลดราคามันบ่ได้แพง400 บาท นี่
ตรงนี้นะ
ไล่ยินก็ได้นี่ดิ
มันมีแต่สีนี่เหรอ
สีมืดแท้
มันบ่งามสีนี่
เอาแล้วบริษัทน้ำพวกนี้ก็ได้นี่
นี่เอาหนัก40แล้วนี่งาม
นี่คนนี้ก็งามนี่คนนี้ก็งาม
เจ้าอะไรนะ
นี่ เอาตัวนี้เอาไปปูได้ดีสุดนี่พวกนั้นเมื่อหนาบ้านเนี่ย
สีใส่หน้าบ้านก็เป็นครัวนะ
แม่น
นั่งออก
เป็นครัวนี่เลือกเอารถสองลายนี่
อินเตอร์
ใส่ครัวแหละ เป็นครัวข่อยนั่น หมดเนาะ
ได้ไหม
4ออก2 4 เมตร 4 เมตร
ได้ไหมกะโลก
6 เมตร
ทางนอกก่อน
6 เมตร ยาว6 เมตร
ยาว
กว้าง2 เมตร
6คูณ2เอา
แม่อีใหม่เด้
มันจะหอ
มันโล่งเลย
โล่งเลยเนาะ
โล่งเลยแต่ว่ามันเฮาสิได้เฮ็ดอะไรอีกนะ หม่องอ่างล่างอิหยังอีกหั้นสาเฮาบ่ฮู้ว่าระดับมันจะกอง
อ่างก็ต้องอ่างเมื่อต้องแทกนะฝากเพิ่นมา เดี๋ยวเฮาไล่ให้
สิได้มาซื้ออีกหั้นเลย
อีกคน
อ่างจะสูงเอาต่ำเท่าใดเฮายังบ่ฮู้เลยเอาฟ้าเท่าใดอีก
อันทางน่ะ
ไอ้นี่งามนี่
ลายนั่นงามสองลาย
มาใหม่นะคะ200-400ได้
6คูณ 2
ไอ้นี่หยาบ หยาบใหญ่หยาบ
เอาอ้นจะเอาอะไรได้วะอ้น
นี่
12กล่อง
หึ
มืดโพดบ่เฮือนครัว
บ่ถึกแล้วตัวนี้แหละนี่งามอยู่ตัวนี้
บ่มืดแล้วนี่ งามเนาะ
อืมงามนะ
สะอาดงามมันเป็นไม้ทักแล้วมันงาม
อันนี้200เนาะ
แม่น12กล่อง
ส่วนก็หน้าบ้านเลย โอ้ หน้าบ้านเอาสีนี้
โอ้
มันบอดอันไหนมันบอดอันนั้นหยาบแต่ตัวนี้ค่ะมันมื่นๆได้
ตัวไหน บอตัวนี้มันก็เงินกลัวมันก็พอดีโอ้มันฮักกว่าเขาเลยเครื่องบ้านอื่นสิบ่มีแบบนี้แหละ
นี่นิ้วตัวของนิ้ว
เครื่องฮักออกมาเลยเครื่อง
ตัวหันดูเนียนนี่
มักสีเทาหรือสีน้ำตาล
ตัวไหนตัวหันดูเนียน ตัวหันดูเนียนนี่
นี่นะ อ้นทางนี้กันนี่กัน
ฮะ เดี๋ยวค่อยเลือกก่อนเด้อ
เลือกบ่เป็น
ทางหน้าเจ้าข่อยสิเอาแนวใด
อันนั้นคือบอกไปใหญ่กว่าสิ
มันสีเรามันจืดชืดเลยบุ
บ่จืดแล้วจะไปปู้คนจะฮู้
นี่มันหนายังจะนี่
นะ50
นี่แม่
มดมันอยาก
มันก็คือแบบที่นั่นน่ะนี่
มักอะไรมา นี่ตัวนี้หินก็ได้ตัวนี้ก็ได้ทั้งงานงามหมด
มีได้อยากกันนี่
ไม่ล่าสุดบ่ไม่มีอีก
นาง ยัง
มันบ่อันนี้ มันก็มีแต่22 แก๊สเลยบ่ฮอด30กล่อง
เฮ้ย
ไปหน่อย
เออ
เปื้อนเอาตัวลุ่มก็ได้ไล่หินก็ได้ก็งาม
เออได้นี่ ลายเห็นได้รู้ลาย
ธรรมชาติ
อืม
แม่น
แม่นแม่น
ธรรมชาติงาม
ใส่มันครัวหน้าบ้าน
นี่ผม
บ่อยากไปพูดพวกนั้น
โอ้ย
อยากคนละอย่าง อยากพวกนั้นมันจะหยาบดีกว่าตัวนี้หยาบมันบ่ได้หยาบมันยังมืนได้นี่ได้นี่
มันหนามากคน
แม่นมันต้องพวกนั้น
นี่ตัวนี้จะสิ่งอะไรใส่
คันเอาหน้า40ไปเลย ถึงปูหน้าบ้านไปแล้วพวกนี้งามนี่พวกนี้ปูหน้าบ้านไปแล้ว
นี่เฮือนครัวงาม
เออคนครัวก็ได้สองสีนี่แม่นเบิดนี่คนครัวนี่
เลือกหน่อยสองอย่าง นี่ก็ได้
หน้าบ้านตัวนั้นน่ะตัวใส่หน้าบ้านนั้นงามนะ
แม่น
พี่น้องเอ้ยโอ้เรายังตัดสินใจบ่ได้เด้อพี่น้อง
เลือกก่อน
เลือกเบิ่งก่อน
ตัวนั้นแหละเฮือนครัวขอแนะนำให้โลด
เกินควร
หน้าบ้านเอาตัวนั้น
นี่
ระหว่างสีนี่กับสีนี่จะเสียตัวใด มันแจ้ง
มันสิเห็นชัดกว่าเนาะ
แม่
นะคะแม่นตัวนั้นเอาครัว
เฮือนครัวตกอยู่20กล่อง
และตัวลุ่มหาเอาหน้าบ้าน
ยำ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  ไอ้กินนี่ใหม่เดี๋ยวเด้อ
แบบอาบน้ำเราจะน้ำสะอาดออกมา
ยำ
ครัวเวลาถูนี่
เพราะว่าเมืองก็พากันอยู่ในย้อมเองย้อม
แม่นเฮือนครัวแล้วตัวนั้นมันสีแจ้งกว่า
เอาที่ในครัว
แจ้ง
คันเฮาเข้าเฮือนครัว
งามอ่อนหน่อยมัน
ถ้าว่าเอาลงหน้าบ้านแล้วต้องสีนั่น
เอาตัวนี้
เอาตัวนี้เนาะเงิน
มันครัว
เด้อพี่น้องตัวนี้ใส่เฮือนครัวเด้อ
ครัว สไตร์บูด
ได้
ไอ้นี่มันมือมาต่อมันใส่นี่งามบอกว่าบ่ต้องเสียใจอีก
โน่นนี่ก็ได้ มีน้อยหน่อยก็ได้
เอาใส่หน้าบ้านแม่นเลยตัวนี้
น้อยแก๊สหนึ่งเศร้ากว่ากล่อง
บ่ห้าแก้วนั้นมีสองอย่างเลือก
โหมันเครื่องมันตัวนี้มันยังเอาบ่ได้
ไปเอาสีนี่เป็นยังเสีย
ขาวได้งามเลย
น้องเอาอดแล้วบ่เอาไอ้เด้อสีนี่
สีนี่ก็งาม
สีลุมมันก็งาม
เดี๋ยวเราเอาสีตัวหลุมนี่ใส่เฮือนครัวพี่น้อง
โอเค
ดูจะเอาตัวนี้ จะเอาตัวนี้เอาตัวนี้ก็ได้
อะไรน้อยนั่นแหละงาม
<laughs> สองจิตสองใจ
อะไรน้อยนั่นแหละ
เอาสีนี่แหละ
โอเค
เอาสีนี่นะ
มาบัตรรอบนอกบัตร
สีนี่เด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อ
เอาสีนี่เด้อ
เอาสีขาว
จังหน่อยพี่น้องเฮา
รอบนอกกะโล
เด้อพี่น้องอ้นเราเอาดอกจำปาแดงเด้อหน้าบ้านตัวนี้ค่ะ
ยังอีก 33 แก๊สเอาสีอย่างสีขาว
โอ้
โซนหน้าบ้านเลยตัวนี้จำปาแดง
ตัดสินใจพี่น้อง
ก่อน
เอานี่แหละฉัน
เอาเป็น33แก๊ส
เด้อพี่น้องอ้นเราเอาสีนี่เด้อ
บ่ต้องตกใจบ่ต้องเสียใจดอกสีเนี่ยมันเป็น
สีขาวปูพื้นในเฮือนในห้องโถง
เวลาปูไปเนี่ยมันบ่เห็นขอบ เวลาปูไปมันสิตัดขอบไปเลย33เวลาสั่งเก่ง33เดี๋ยวไอ
สรุปแล้วเอาสีสะอาดพี่น้องสีขาว
เอาสีสะอาดถึงแล้ว
เออ
โลกขึ้นแต่อันนั้นก็โลกของน้ำ
หน้าบ้านเลือกไว้
ได้
เรียบร้อย
ตอนนี้พนักงานเรากำลังไล่เงินอยู่พี่น้อง สิตกถึกอยู่เท่าใดเนาะ แม่น้อยเราก็ฮ้อนแฮง
เหนื่อย ทางพี่แห้งเหนื่อยค่ะ
ทางนี้ก็เมื่อย เมื่อยว่าสิหมดเท่าใด เด้อพี่น้องเงินตาม ตัวนี้ก็จับเหลี่ยมเสาพี่น้องเสาโซ
จับกะสิจับเบิ่งซื่อๆนะพี่น้อง
ตอนนี้อ้นเรากำลังสิชำระเงินเด้อพี่น้องเด้อ
แม่เราจะลงแบบนี้ แม่เราจะลงแบบนี้ แม่ จะกินน้ำเป๊ปซี่
ไปชำระเงินกันเด้อพี่น้องเด้อ
มาซื้อเลยเด้อจ้าเอ้ยมนคนงาม <laughs> มาซื้อกะโลแล้วเบิดไป29,900 29,000
29,680
เนาะแม่นแหละ680
ตอนนี้เรากำลังให้พนักงานเพิ่นกำลังเอาเครื่องขึ้นอยู่
นี่ก็ลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อจ้าขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ทุกคนที่เข้ารับชมและติดตามช่องลุงนภาแม่เลี้ยงเดี่ยวเด้อจ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย